คุณผู้ชมครับสองแก๊งจะปะทะกันแล้วครับ อ้าวแล้วคนสูงๆที่โผล่มานั่นใครครับเนี่ยเห็นแวบๆคุณโน้ตเชิญยิ้มนั่นเองครับ ระหว่างที่พักอัดรายการอยู่สตูดิโอข้างๆแกก็ให้เกียรติมาร่วมสนุกกับรายการชิงร้อยชิงล้านถือว่าเป็นกำไรของคุณผู้ชมชิงร้อยชิงล้านทุกท่านเลยล่ะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว พ่อ
พ่อไหน
พ่อไม่เหรอเนี่ย
นี่มันลูกน้องฉัน พวกเราพร้อมกันยังพร้อมครับ เอาละแกคงจำเขาได้ เกือบเข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ปากติดประตู แต่ห้อยสะพานแดงคงจะพร้อมแล้ว พร้อมมันไว้ วันนี้นายไม่รอดแน่
อย่านะพี่อย่าใช้ความรุนแรงนะ
ไม่ได้เมื่อมันทำผู้หญิงที่ฉันรักแล้วก็มันต้องตาย
อย่าเลยพี่ฉันขอเดี๋ยว มาเที่ยวที่สองแล้ว
พิธีกรรับเชิญของเราในวันนี้คุณโน้ตเชิญยิ้มค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมหมูนี้รู้สึกหนุ่มนะหนุ่มมากเลยนะแหมมีเต้นพริ้วเชียวต้องมีอะไรดีแน่แหมยินดีต้อนรับพี่โน้ต
ครับผมเหมือนกันครับผมก็ยินดีเหลือเกินที่มาแหมผมอยากจะมาตั้งนานทีแรกบอกกับผู้บริหารเวิร์กพอยต์บอก
ว่า
ขอมาเป็นคนที่100ได้ไหม
โอ้โห
มันดูตื่นเต้นดีพิธีกรชาย100
เด้อ
คนประกบกับ อมตะอย่างคุณตั๊กมยุรางี้
โอ้โห แหม โอ้โห
นะฮะ
ว่ากันไป
แต่เขาบอกถ้า100 คนก็ต้องรออีกประมาณ8 ปี ก็เลยมา
เอาไม่ร้อยก็ไม่ร้อยนะมาเลย
ครับผม ครับหนีบเบาๆเท่านั้นทำให้คุณสั่นจนดั้งหัก ไม่เล่นลืมไปผมเป็นพิธีกร
อ่ะเดี๋ยวลองฟังนะคะ
พี่โน้ตเร็วๆหน่อยเดี๋ยวประตูใหญ่จะปิดเพราะออกประตูเล็กไม่ได้มันจะติดปาก
ผมนี่
ว่ากัน
ครับผม
ผมไม่เคยอำตลกรุ่นพี่
ถูกต้องใช้ไม้หนีบนี่ครับ
อ๋อเลือกใครก็ต้องหนีบคนนั้น
หนีบคนนั้นคือหนีบบริเวณใบหน้า
นะเหรอ
เด็ก
หนีบไปที่หน้าอย่างนี้
ครับ คือ
โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะ
เจ็บฮะ
เจ็บหนีบอย่างนี้ได้ไหม
คือ โอ้ได้ครับไอ้นี่ผมหูผมจะไม่ค่อยรู้สึก
เพราะอะไรครับ
เมียดึงทุกเย็น
วาย
ขอบใจที่ขัดให้
ถูกต้อง
ครับผม
เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เป็นผมที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของสมาคมคนรักครอบครัว
ครับผมเป็นนายกอยู่
ลืมไปเมื่อกี้นี้น่ะ ติดโหนี่ติดเยอะเลยเนี่ย
ปีใหม่เขาดาวจนผ่านมาแล้ว
วันนี้เอามาป่ะฮะวันนี้เอารถมาป่ะ
ไม่ได้เอามาค่ะ
แหมอยากจะลงไปดูเลยว่าเป็นยังไงผมกะว่าเลิกนี่ผมจะล้างให้เลยเนี่ย
แต่ในที่สุดเขาก็ยังแบบว่าตักเตือนอยู่กลัวว่าน้องจะดวงตกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็มาเตือนอีกพัดพี่ว่า คงไม่ไหวแล้วนะ
ล้างเถอะ
ไม่ไหวใช่ไหมพี่งั้นเดี๋ยวพี่แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
กุญแจรถพี่เอาไปล้างให้
ก็เดินไป เขาเล่าอยู่เนี่ย
เอางั้นเลยเหรอ
แปลกมากเลย
แต่คนที่แปลกกว่านั้นก็คือพี่โน้ตแปลกไหม
พี่โน้ตถือว่าแปลกมาก
แปลกยังไงครับคุณเท่ง
แล้วก็มีน้องๆฝากนี่มาให้พี่โน้ตด้วย
ครับ
เป็นพิธีกรรายการชิงร้อย เขาบอกว่าปากพี่โน้ตเหมือนขอบชิง
ดูสิมันก็ช่างเปรียบเสมือนเชียว
ตีชิงเป็นป่ะเนี่ย
อ่ะ เกิดมาตั้งแต่เด็กชิงมี3ชั้น2ชั้นชั้นเดียว
3ชั้น
3ชั้นช้าหน่อย
2ชั้น
2ชั้นไวขึ้นอีก
ชั้นเดียว ชั้นครึ่ง แสดงว่าดูที่เกมาเก่า
โตก็ชิง
นี่3ชั้น
แม่ผมเนี่ยตายคาชิง
พ่อผมตายคาแซก
พอ ไปขโมยแซกเขาเขากระทืบตาย
ใช่
เอากี่ชั้น
ชั้นหนึ่ง ชั้นครึ่ง ครึ่งชั้น
นะ
ไม่มีชั้น
ก็ไม่ต้องตี แค่นี้เอง
แล้วอีกโรงเรียน
อันนี้ของส้มเช้ง
ครับ
เขาบอกปากพี่โน้ตอะเหมือนกุนเชียง เขาฝากมาให้
ขอบคุณมากมีอะไรจะให้ผมอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ส่วนพี่โน้ตนะทางรายการนะคะก็มีของขวัญมอบให้ด้วยนะคะอ้าวเรามีรูปสวยๆเป็นที่ระลึกให้พี่โน้ตด้วยมอบไปเลยนะคะขอบคุณพี่โน้ตมากค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อ